โอ้โหเช้านี้ จิบกาแฟในสวนครับ นะ พามาชมต้นมะม่วงในสวนเนี่ย ต้นเล็กๆต้นเดียวแต่ว่ามีคุณค่าสำหรับเราเพราะว่า เราปลูกเองนะ แล้วก็ ออกดอกแล้วนะ เนี่ยปลูกสามปีกว่าออกดอกฮะ มะม่วงเบาใต้ สวัสดีครับเช้านี้กับน้าเล็กครับ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟนะ จิบกาแฟยังมีความสุขครับเพราะว่า เรามาชมผลงานของเราฮะ อันนี้เป็นมะม่วงเบาใต้ที่น้าเล็ก ปลูกจาก ต้นเล็กๆเลยนะ สามปีที่แล้วนะ จะสี่ปีละใกล้ละนะ ตอนแรกก็ รู้สึกว่า โตยากเหมือนกันนะเพราะว่าดินตรงนี้แข็งโป๊กเลย น้าเล็กก็ไม่ได้พรวนดินอะไรแค่ขุดหลุมเฉยๆนะแค่ขุดหลุมแล้วก็ คอยรดน้ำแค่นั้นเองนะขุดหลุมฝังแล้วก็ เหมือนกับว่า ปุ๋ยเปื่อยอะไรก็แทบจะไม่ได้ใส่เลย นะ เดิมตรงนี้เป็นที่น้าเล็กเอาขยะมาทิ้ง เป็นขยะที่เป็นพวกใบไม้นะไม่ใช่ว่าขยะอย่างอื่น ก็ ทิ้งสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ จากดินที่เป็นดินถมอ่ะมันแข็งโป๊กอ่ะ จน มะม่วงเราสามารถโตได้นะ และที่สำคัญคือเนี่ยออกดอกแล้วนะ ดอกนี้ ที่เห็นเนี่ยประมาณสองช่อนะแค่นั้นเองนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ แม้จะแค่สองช่อแต่ว่าเราก็มีความสุขที่เห็นความสำเร็จของ ไม้ที่เราปลูก นะ เริ่มจาก ปลูกแล้วรอดนะ ปลูกแล้วโต ปลูกแล้วออกดอกให้ผลผลิต เดี๋ยวรอว่า ผลผลิตนี้จะ ได้ผลยังไงจะสามารถกินได้หรือเปล่านะ สุขสุดๆก็คือ ได้กินนะ ก็ต้องรอกันไปนะว่าจะได้กินจริงหรือเปล่า นี่แหละแค่นี้ก็มีความสุขแล้วฮะนะ น้าเล็กก็เลยพามาเยี่ยมมาชมกันนะ มะม่วงหลังบ้านเรานี่แหละ หลังแฟลตเนี่ย จิบกาแฟด้วยกันมีความสุขด้วยกันครับ